สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่หนึ่งนะคะกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งตรงกับวันอังคารสีชมพูนะคะวันแห่งโชคลาภลาภลอยนะคะพี่น้องคะวันแห่งความหวังนั่นเองนะคะพี่น้องนะป้าหมอก็หวังเหมือนกันนะนะคะงวดนี้นี่ก็หวังเหมือนกันขึ้นเดือนเจ็ดแล้วค่ะพี่น้องค่ะนะคะใครที่กำลังเครียดตึงเครียดนะคะเรื่องของการเงินก็ดีเรื่องของบริวารก็ดีเรื่องของเอ่อการงานก็ดีนะคะพี่น้องคะไม่ต้องไปเครียดเนาะเริ่มเดือนใหม่เราก็นะคะแก้ไขไปถ้าสมมติว่าเดือนที่ผ่านมายังแก้ไม่ได้เนี่ยนะคะก็แก้ต่อไปนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็นะคะใครที่ต้องการแนวทางเลขหน้าไพ่หรือแนวทางตัวเลขก็ไปดูในคลิปดวงใครเฮงมีโชคลาภนะคะพี่น้องค่ะนะอ่าและในคลิปนี้ก็ไม่มีอ่าแนวทางตัวเลขหรือไม่มีเลขหน้าไพ่นะคะพี่น้องค่ะให้ไปดูในคลิปดวงใครเฮงมีโชคลาภเป็นแนวทางได้เลยนะคะพี่น้องนะใครที่ยังไม่รับฟังรับชม แล้วก็ใครที่นะคะเอ่อมีน้ำจิตน้ำใจอุดหนุนนะคะเอ่อสินค้าของคุณป้าหมอมาอ่าโดยเฉพาะมังคุดนะคะสดๆจากสวนนะคะลูกโตๆนะอ่ามังคุดพรีเมียมเลยนะคะพี่น้องคะนะปีนี้วิกฤตนะคะไม่มีพ่อค้ามารับนะวิกฤตนะคะพี่น้องคะใครที่อุดหนุนแล้วก็ขอขอบคุณมากมายนะคะใครที่ประสงค์ที่ต้องการอุดหนุนนะคะมังคุดคุณป้าหมอก็ทักไอดีไลน์นะคะพี่น้องค่ะเอาอย่างนั้นกันขอขอบคุณมากมายค่ะ เพื่อไม่เสียเวลามาทำนายดวงรายวันกันเลยค่ะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้ให้ระมัดระวังนะคะจะรับผิดรับชอบแทนผู้อื่นว่าอย่างนั้นนะคะอย่างบอกๆก็คือบริวารทิ้งพนักงานไว้กับพี่น้องวันอาทิตย์หน่อยละนะคะพี่น้องจ๋าฉะนั้นแล้วให้ระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ มาดูอีกใบหนึ่งนะคะแต่ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่พี่น้องวันอาทิตย์ก็สามารถจัดการได้แก้ไขได้แก้ไขได้ทุกปัญหาในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องค่ะชนะนั่นเองสิ่งที่พี่น้องวันอาทิตย์ระมัดระวังก็คือเรื่องของสุขภาพละค่ะพี่น้องจ๋าสุขภาพของพี่น้องวันอาทิตย์ไม่โอเคในช่องท้องอ่าเช่นกระเพาะอาหารอักเสบกรดไหลย้อนอาหารเป็นพิษประมาณนี้หรือไม่ก็ลำไส้อักเสบนะคะพี่น้องจ๋ารวมถึงภูมิแพ้ได้ด้วยนะคะส่วนในเรื่องของการงานก็ยังคงดีอยู่ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะอ่านั่นหมายความว่าเริ่มเดือนใหม่ก็อาจที่จะมีโปรเจกต์งานใหม่นะคะอืมโปรเจกต์งานใหม่และยังคงควบคุมทั้งงานกิจการและบริวารได้เป็นอย่างดีสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะพี่น้องจ๋า เลขนำโชคไปดูในคลิปดวงใครเฮงมีโชคลาภนะคะพี่น้องลงให้ก่อนหน้านี้แล้วขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะพี่น้องวันจันทร์นั้นดูว่านะคะเอออาจจะเดินทางอย่างไม่มีเปลนนะไปอย่างเร่งรีบเร่งด่วนนะคะออกนอกพื้นที่ไปในวันพรุ่งนี้ก็ให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ค่ะพี่น้องค่ะนะคะดูว่าจะใจร้อนใจด่วนใจเร็วไปหน่อยนะแล้วก็ในส่วนของอ่าเรื่องต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็เริ่มที่จะดีขึ้นเริ่มเดือนใหม่นะคะทุกอย่างที่ได้มุ่งมั่นตั้งใจทำเอาไว้ก่อนหน้านี้เห็นผลแล้วเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งเป็นต้นไปนะคะและใครที่ไม่สบายอยู่นะคะพี่น้องคะหายแล้วว่าอย่างนั้นนะเออหายแล้วนะคะส่วนในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ถือว่าดีนะคะบางท่านก็อาจจะรอคอยรอจังหวะรอโอกาสรอคำตอบนะคะพี่น้องจ๋าฉะนั้นแล้วพี่น้องวันจันทร์นะคะก็มีความรู้สึกว่าดวงเริ่มเปิดเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งเป็นต้นไปนะคะพี่น้องขานะถือว่าไพ่ออกมาค่อนข้างจะดี เลขนำโชคไปดูในดวงใครเฮงมีโชคลาภค่ะลงให้ก่อนหน้านี้แล้วขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวัน วันอังคารสำหรับวันอังคารขึ้นเดวิลให้พี่น้องวันอังคารระมัดระวังเรื่องของการลงทุนลงหุ้นที่มีความเสี่ยง การทำอะไรที่ผิดกฎผิดระเบียบผิดศีลผิดกฎหมายไม่โอเคเล่นหวยเล่นหุ้นเล่นการพนันได้อยู่แต่อย่าโลภนะคะพี่น้องวันอังคารคะในวันพรุ่งนี้เรื่องของการงานนั้นเนี่ยดีค่ะ บางท่านก็อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือขยับขยายในส่วนของกิจการได้ค่ะสำหรับแปดไม้เท้า อะไรก็ให้พี่น้องวันอังคารนั้นพยายามคิดน้อยๆหน่อยนะคะอย่าคิดลบนะอย่าคิดเรื่องที่ผ่านมาแล้วนะคะพี่น้องคะอ่าอันนี้ดูว่าจะจิตตกเอานิดหนึ่งนะคะพี่น้องนะหรือปัญหาเก่าๆย้อนกลับมาให้พี่น้องวันอังคารแก้ไขมันก็ไม่เป็นไรแก้ไขไปค่ะพี่น้องค่ะส่วนในเรื่องของการงานกิจการดีจริงๆนะคะพี่น้องคะยังคงควบคุมทั้งงานทั้งกิจการและบริวารได้เป็นอย่างดีค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคนะคะไปดูในดวงใครเฮงมีโชคลาภนะคะพี่น้องคะลงให้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะพี่น้องไปดูเป็นแนวทางได้เลยค่ะ ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวัน พุธกลางวันสำหรับพุธกลางวันติดดาบติดกับเรื่องอะไรคะ อึดอัดกดดันตัวเองนะคะว่าอย่างนี้นะในวันพรุ่งนี้ก็ให้ระมัดระวังนะคะอย่าหาความทุกข์ใส่ตนเองอย่าหาความเดือดร้อนใส่ตนเองเรื่องของผู้อื่นห้ามเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะจะทำให้เราเดือดร้อนได้นะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะโชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องกิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวนะคะพี่น้องคะและบางท่านก็อาจจะเดินทางนะออกนอกพื้นที่ไปค่ะพี่น้องไปทำกิจทำการไปประสานงาน เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะแล้วก็ไปแก้ปัญหาก็ได้นะ พลิกปาฏิหาริย์เกิดนะคะพี่น้องคะในทุกเรื่องโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะมีเงินก้อนโตๆเข้ามือนะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันในวันพรุ่งนี้ใครที่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเอาไว้แล้วเนี่ยมีความหวังนะนะคะพี่น้องค่ะเออนะมีโอกาสนะว่าอย่างนั้นเลยนะพี่น้องเออสิ่งสำคัญก็ให้ดูแลสุขภาพนิดนึงด้วยนะคะก็คือปวดเนื้อปวดตัวเอ็นข้อกระดูกสายตาดวงตาว่าอย่างนั้น พี่น้องวันพุธกลางวันนะคะถ้าต้องการแนวทางเลข นำโชคหรือเลขหน้าไพ่ก็ไปดูในคลิปดวงใครเฮงมีโชคลาภนะคะลงให้ก่อนหน้านี้แล้วขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ สำหรับพุธกลางคืนเป็นไงคะทะเลาะกับใครหรือเปล่าเนี่ยมินเมว่าจะทะเลาะกันหรือเปล่าเนี่ยนะคะทะเลาะกับบริวารในที่ทำงานในบ้านในช่องของเราเนี่ยไม่โอเคเลยนะคะหรือทะเลาะกันในเรื่องการเงินก็ได้แล้วก็มีความรู้สึกว่าฝืดเงินเหลือเกินนะอ่าเริ่มเดือนใหม่นะคะต้นเดือนนะคะเห็นไหมคะไพ่เขาบอกว่าโอ๊ยคุณไม่ต้องไปคิดเยอะนะคะหมดหาใหม่ว่าอย่างนั้นนะแล้วก็ย้ายเป็นทุกขลาภนะคะพี่น้องคะในวันพรุ่งนี้ดูว่าถ้าสมมติเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไปเนี่ยนะคะอาจจะถูกนะคะแต่อาจจะต้องเสียเงินอันนี้ระมัดระวังไพ่บอกว่าให้คุณมองโลกในแง่ดีนะคะอะไรที่มันผ่านมาแล้วก็ขอให้ผ่านไปถือว่าเริ่มอะไรใหม่ๆสักหน่อยหนึ่งจะดีไหมไพ่บอกนะคะแล้วก็ลางสังหรณ์แม่นมากราชินีพระจันทร์ขึ้นพี่น้องวันพุธกลางคืนอย่าได้ห่วงนะคะฝันแม่นลางสังหรณ์แม่นๆเราเอาไปปรับใช้ได้นะคะพี่น้องคะให้เชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองเป็นหลัก ย้อนกลับมาที่ Tower หน่อยนะพี่น้องระมัดระวังอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในบ้านในช่องในไซต์งานในสำนักงานของเราได้ด้วยนะคะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคนะคะไปดูในคลิปดวงใครเฮงมีโชคลาภค่ะลงให้ก่อนหน้านี้แล้วขอให้พี่น้องวันพุธกลางคืนเฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีขึ้นไพ่เงินได้มาแล้วนะคะได้เงินเดือนก็ต้องเคลียร์นะคะพี่น้องจ๋านี่เห็นไหมคะเคลียร์นะคะยังคงที่จะมีเงินเข้ายังคงที่จะมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินยังคงมีเครดิตอยู่นะคะในวันพรุ่งนี้ก็หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะพี่น้องวันพฤหัสบดีน่ะนะคะแล้วก็อาจที่จะเดินทางนะคะหาลูกค้าหาสินค้ามาจำหน่ายโชคดีนะคะพี่น้องคะทั้งเรื่องของงานและเรื่องของเงินพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะอ่าใครที่มีปัญหาเรื่องเงินก่อนหน้านี้เริ่มเดือนใหม่นะพี่น้องอ่ะสามารถที่จะเอ่อเก็บหอมรอมริบได้แล้วนะบริหารจัดการการเงินได้แล้วนะแล้วเงินก็จะเข้ารัวๆนะคะพี่น้องจ๋าแถมมีโชคมีลาภเข้ามาด้วยนะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีดีๆค่ะ เลขนำโชคไปดูในคลิปดวงใครเฮงมีโชคลาภค่ะลงให้ก่อนหน้านี้แล้วขอพี่น้องเฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันศุกร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์ติดตามติดกับเรื่องอะไรคะอึดอัดนะคะหรือมีปัญหาอะไรที่เก็บเอาไว้คนเดียวเนี่ยเขาบอกว่าถ้าไม่ไหวก็ปรึกษาคนรักคนในครอบครัวนะคะพี่น้องนะอย่าเก็บเอาไว้คนเดียวเราจะแก้ปัญหาด้วยคนเดียวนั้นดูว่าจะยากนะสิ่งสำคัญก็คือให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะ เอ็นข้อกระดูกสายตาดวงตา เอ็นข้อเอ็นข้อกระดูกนะโดยเฉพาะกระดูกเข่าด้านซ้ายความดันต่ำนิดๆยังไงแล้วพี่น้องวัน ศุกร์นะคะรอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีอ่าหรือมีออเดอร์นะคะในวันพรุ่งนี้สำหรับผู้ที่เปิดกิจการมีผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ช่วยเหลือนะคะพี่น้องจ๋านะคะเอ่อไม่โดดเดี่ยวนั่นเองพี่น้องวันศุกร์นะคะพี่น้องคะเหมือนดวงเปิดเหมือนกันเทวดาอำนวยพรสำหรับผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสัมมาอาชีพนี่นะคะเทวดาอำนวยพรบอกว่าขอให้คุณประสบความสำเร็จทุกเรื่องนะฉะนั้นไพ่ออกมาดีนะแต่อะไรก็แล้วแต่ที่เราเก็บเอาไว้มันก็ไม่มีมันไม่เป็นผลดีกับตัวเองเราก็ควรที่จะแกะมันออกนะคะพี่น้องวันศุกร์ค่ะ ใครต้องการแนวทางเลขหน้าไพ่ไปดูในดวงใครเฮงมีโชคลาภนะลงให้ก่อนหน้านี้แล้วขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์ว่าไงคะพี่น้องวันเสาร์ขึ้นสองไม้เท้าสองไม้เท้าก็คือเรื่องของงานเรื่องของกิจการดีค่ะนะคะโดยเฉพาะ งานหรือสินค้าที่เกี่ยวเนื่องกันกับชาวต่างชาติหรือต่างประเทศนี่นะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่คนรักให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องเป็นอย่างดีแล้วก็มีความรู้สึกว่าเบื่อเบื่อเซ็งๆนะกับเรื่องเดิมๆหรือบริวารนะอันนี้ต้องปรับที่ตัวเองเป็นหลักค่ะพี่น้องวันเสาร์ค่ะนะคะให้ออกมาค่อนข้างที่จะดียังคงที่จะจัดการนะคะหรือควบคุมนะคะเอ่อ ควบคุมทั้งงานทั้งบริวารเป็นแม่ทัพแม่กองอยู่นะคะสำเร็จนะเห็นไหมยังคงมีไฟมีพลังหนักว่าอย่างนั้นนะอันไหนที่ไม่ได้ดั่งใจเราก็ต้องปล่อยวางอ่ะใช่ไหมคะให้ได้ดั่งใจทุกอย่างเป็นไปไม่ได้หรอกพี่น้องวันเสาร์จ้ะว่าอย่างนั้น เอาละค่ะใครต้องการแนวทางเลขนำโชคหรือเลขหน้าไพ่ไปดูในดวงใครเฮงมีโชคลาภนะคะลงให้ก่อนหน้านี้แล้วขอให้เฮงๆค่ะ ป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ เฮงๆรวยๆในวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ